เฮ้ยหกสิบได้ว่ะ
โอเคฮะสวัสดีทุกคนนะครับผม นี่อยู่กับผมเซลเตอร์นะครับ เซอร์ไพรส์บอกเลย
พ่วงข้างหน้า
ไม่ต้องถามว่านี่คือ ไม่ต้องถามว่านี่คือรถใคร <laughs> ตอนแรกผมจองสีน้ำเงินไว้นะครับ นี่ก็สั่งมาเป็นสีดำ รถผมเองฮะ
แบตหมด
<laughs> สวยงาม ไม่เป็นไรพี่
แบตหมดแบตหมด
แบตหมดใช่ไหม
ใช่แบตหมดอ่ะ รอสักครู่พี่
ได้ครับ ก็นั่นแหละฮะ โอเคฮะ ทีนี้ผมก็ขยับมาไว้ ด้านในนะครับ เนี่ยผมให้ดูมุมนี้ก่อน มุมที่ผมรู้สึกว่ามันสวยที่สุดนะครับสำหรับรุ่นนี้ ใช่แล้วครับ นี่คือรถผมเองนะ เหมือนรู้สึกว่า เหมือนแปลกๆนะฮะ เพราะว่าตอนแรกก็ถูกใจสีน้ำเงินนะครับ แต่คิดไปคิดมานะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเจ้าสีดำเนี่ย มัน มันดุนะ อ่า อีกอย่างก็คือ ผมคิดว่ามันน่าจะแต่งได้เยอะนะครับ สามารถตัดสีได้เยอะนะครับ ถามว่าสีน้ำเงินเนี่ยสวยไหม ผมต้องบอกว่าสวยเหมือนกันนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย สวยมากด้วยครับ เพราะว่ามันได้สติกเกอร์นะครับ แต่ทีนี้ผมไปนั่งคิดนอนคิดนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยรถผมเนี่ยสีดำมาเลยตลอดนะครับ มันถูกโฉลกกับผมนะตัวสีดำเนี่ย ก็เลยว่าอ่ะ ขอสีดำแล้วกัน อีกอย่างก็คือยังไม่เคยได้ขายให้ใครนะครับ ก็ อยากให้เอามาดูด้วยนะครับ เผื่อใครตัดสินใจอยากจะดูสีดำอยู่อยากได้สีดำนะครับ ณ ตอนนี้คือเนี่ยครับอยู่ตรงหน้าแล้ว ส่วนในเรื่องของการรับรถนั้นผมจะรับวันไหนเดี๋ยว <laughs> ผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมก็สั่งมาลงไว้รอก่อนนะครับ เตรียมพร้อมในด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่อไอเสียนะครับ ตอนนี้ผมก็คุยคุยไว้คร่าวๆแล้วว่าจะไปทำนะฮะ หรือจะเป็นพวกชิวแต่งอะไรพวกนี้นะครับ เบื้องต้นก็ต้องขอเคลียร์เรื่องของเอกสารอะไรต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ก็ให้กันมาดูกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าสีดำยังไม่เคยเอามาโชว์นะครับ อันนี้ก็ ให้ดูกันเลยว่าสีเป็นไงนะครับ สำหรับสีดำแล้วนะครับ สีมันจะเป็นสีดำด้านประมาณนี้นะครับ คือถ้าใครเคยเห็นเบิร์กแมนสี่ร้อยนะครับ เป็นสีดำนะ ที่เป็นล้อสีน้ำเงินนะ จะบอกว่าโทนสีสีเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะ เหมือนกันเลย นะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับในคลิปหน้านะครับ ก็คงเป็นคลิปรับรถแล้วล่ะครับ สำหรับในวันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่เปิดไฟให้ดูเลย นี่ฮะ นี่มันก็จะดูดุประมาณนี้นะครับ สีดำ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับตัว Undertail ทิ้งนะครับ <laughs> ไม่ทิ้งเนี่ยเก็บไว้แหละถอดถอด Undertail นะครับ ถอดตัวบังโคลนกันดีดนะครับ แล้วก็กระจกก็อยากจะเปลี่ยนให้มันเล็กลงกว่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปั้นชิวหน้าใหม่นะฮะ นี่ สวยๆครับ โอเคครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ